สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยฮานอยก็เป็นสี่ฮานอยนะครับเป็นแยกนอยนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี แล้วก็ฮานอยพัฒนานะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่ต้องตามผมทุกรอบนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับแนวทางของเรานะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ตัวเด่นกับสายรูดนี่มาอยู่เนาะแต่ว่าตัวเจาะเนี่ยยังหาคู่ไม่เจอนะครับพี่ๆในรอบฮานอยพิเศษนะครับผมให้สองกับเก้าไปผลที่ออกเก้าหกเจ็ดกับ สองหกนะครับพี่ๆเสียดายที่เก้านะเขาไปอยู่ข้างหน้าเนาะถ้าเกิดเป็น เจ็ดหกเจ็ดเก้าหกหรือว่าหกเก้าเจ็ดนะครับยังจะมาตัวเด่นนะครับพี่ๆเนาะยังจะมาสายเด่นสายรูดนะครับของเราในรอบนี้ใครรูดที่สองนะครับเข้าไปที่สองหกนะครับเน้นสองห้าออกสองหก ฮานอยปกตินะครับให้หนึ่งกับสี่ผลที่ออกศูนย์เก้าห้ากับศูนย์เก้านะครับรอบนี้หลุดไปเนาะรอบนี้ไม่ใกล้เลยนะครับ รอบนอยปกตินะครับผม ส่วน ฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ผมให้ห้ากับเก้าไปผลที่ออกศูนย์ห้าสี่กับสี่หกนะครับพี่ๆในรอบนี้ก็ตัวเจาะไม่มีนะครับแต่ว่าท่านใดเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสี่นะครับมาสายรูดนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนาให้สองกับแปดนะครับรูดแปดผลที่ออกหนึ่งเจ็ดศูนย์สองสาม แปดไม่มาแต่ว่าใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองสามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสลับแนวทางเนาะหลุดไปหนึ่งรอบนะครับหลุดไปในรอบฮานอยปกตินะครับเนาะ สำหรับแนวทางของวันที่แปดนะครับพี่ๆวันที่แปดก่อนไปรับชมทุกครั้งฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับฮานอยนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษเนาะวันนี้ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษวันนี้ผมชอบนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบเนาะลองใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะในส่วนตัววันนี้ ในฮานอยพิเศษเนี่ยชอบนะครับขอให้มาก็แล้วกันเนาะ ผมให้ไปที่สองกับสี่นะครับพี่ๆสองกับสี่สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขสี่ นะครับ สองหนึ่ง สองหก สองแปด สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปดนะครับสามตัวสองสี่หกนะครับ นะครับผมนี่เลยนะครับก็ท่านใดชื่นชอบในตัวเจาะก็ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าในรอบนี้ส่วนตัวชอบนะครับขอให้มาขอให้มานะครับพี่ๆฮานอยปกติ ปกติผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขสองนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะครับ สองสาม สองสี่ สองแปด สามตัวให้ไปที่หนึ่งสองสามนะครับ ให้วันทูคอนะครับพี่ๆรอบนี้ น้องแอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าแนวทางเขาจะออกตัวไหนเนาะผมก็ให้ไปตามสูตรคำนวณตัวเด่นที่ได้มานะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับ ส่วนฮานอย ฮานอย วี ไอ พี อืมเดี๋ยวให้พี่ๆแคปหน้าจอก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆสมาชิกแคปหน้าจอก่อนนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะครับแล้วก็ฮานอยพัฒนานะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับกับพัฒนาเนาะทุ่มทุ่มครึ่งนะครับผลที่ออกทั้งสองรอบเลย ผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขสามนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับผม สามสี่ สามห้า สามหก สามตัวนะครับสามเก้าสี่นะครับ นะครับฮานอย วี ไอ พี เนาะก็ประมาณนี้ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ ฮานอยพัฒนาให้ไปที่เลขห้ากับเลขเก้านะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขห้านะครับอืมแนวทางก็ใกล้ๆกันเนาะขอให้มาเพราะว่าฮานอยพัฒนากับ วี ไอ พี เนี่ยเขาชอบออกตามกันประมาณนี้นะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสามนะครับ เก้าเจ็ดสามตัวนะครับเก้าห้าสามนะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสี่ฮานอยเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนผมขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ